การ move technique บล็อกเริ่ม turn บอลเริ่ม step เคลื่อนเตรียมเริ่ม
ไม่มาตรงนี้
technique sweep เริ่ม โอเค move control V เริ่ม move technique พื้นฐานเริ่มลูก technique พลิกบอลที่เท้าเริ่ม เยี่ยม เยี่ยม ทำไมแก้ตัวท้าย แก้ตัวสุดท้ายแก้ตัวสุดท้าย ที่มันหลุด หมุน scissor step over ล็อก กาว move technique กาวขาเดียวเริ่ม ออกซ้าย เยี่ยม ออกขวา ไปต่อซ้าย move technique L shape เริ่ม ปาดบอล เยี่ยมออกขวา ออกซ้าย จบ technique อาก้าสี่รูปแบบเริ่มรูปแบบแรก โอเค รูปแบบที่สอง Ctrl V L shape Ctrl V L shape ก่อน L shape ก่อนเล่นจาก move ใน move L shape Ctrl V ฟิแฟบ โอเคเดี๋ยวค่อยปรับทิศ รูปแบบที่สามกาขาเดียว inside อากา เกือบแล้วเอาใหม่แก้ใหม่ ต้องเฉียงขึ้นมาด้านบนปล่อยขึ้นมาด้านบนใช่ไหม นี่นอนไปต้องค่อยๆดีๆโอเค กระโดดหนีบอาก้าตัวสุดท้าย มาเลย L shape ปาดบอลเลยกระโดดหนีบค่อยๆปาดไปหนีบปุ๊บ แก้มือแก้มือ ทำต่อได้เลยหันหน้ามาสู้ปุ๊บ L shape ปาด ปุ๊บหนีบปุ๊บ <laughs> ตัวนี้ไม่ได้เอาอีกที ค่อยๆปาดหนีบให้แน่น ปาดให้นิ่งพอนิ่งปุ๊บ ประยุกต์ใช้เริ่ม3 combo เริ่ม นอนให้เยอะปรับให้ได้เยี่ยม ต่อกระโดดทำพี่วันดีดเท้า ก้าวขาเดียวเยี่ยมขออีกรอบ โอเค combo 5 combo ให้เร็ว ทำไม่ได้ move 15 combo เริ่ม การ move create เองเริ่ม move combo รัวๆเริ่ม บอดี้ไฟเอ้ยลาคาเวต้า โอเค บอดี้ไฟ เยี่ยมครบเลยตัวหลัก1 2 inside easer โอเคเยี่ยมจบด้วย ชอปโรนโด